สวัสดีครับวันนี้เฮามา ชมรถเกี่ยวร้าน บีพี แทรกเตอร์ เช่นเคยครับมื้อนี้ เอา 70G มาเกี่ยวข้าวให้พี่น้องครับวันนี้เฮามาอยู่ที่ หน้าท่ามบ้านดูครับพี่น้อง นี่ครับเกี่ยวข้าว33นะครับ นี่เฮามารถ 70G พัด นะครับจากร้าน บีพี แทรกเตอร์ เช่นเคยครับ วันนี้พวกเราครับกับ ช่างเหลียวครับ ช่างเหลียวหลัง มากับ คุณหูหวานครับ ลูกชายเสี่ยชัยครับ เพิ่นสิขึ้นไปเกี่ยวบ่เนี่ย นี่ครับเข่า33นะพี่น้องมื้อนี้ ครับ 52 ไร่ครับมื้อนี้52 ไร่พี่กายบ่ได้เกี่ยวเลยครับเพิ่นบอก พี่กายไม่ได้เกี่ยวเลย นี่ครับเกี่ยวบ่โดนนะครับ เกี่ยวนี่เสร็จก็สิไปเกี่ยว หน้าบ้าน ท่าเรือครับ เป็นว่าใกล้ๆตีนสะพาน นี่ครับอากาศหนาวๆนะครับ ลมว่อยๆนี่ครับแห้งครับ บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่เราเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวให้พี่น้องครับ นี่ครับรถ 70G นะครับคันนี้คันของ ช่างเหลียวนะครับ ช่างเหลียวหลัง 70G ขยายปาก95ครับ รถไถรถมันครับ นี่รถเสี่ยชัยเก็บ รถไว้3คันครับ 70G ทั้ง3ครับขยายปาก95ครับ ที่นี่ให้มาขยายก็จะบ่ทันแล้วครับเพราะว่าจะ ได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง นี่ครับปากซิ่งครับ ปากซิ่งของสอการช่าง นะครับ สีข้างๆนี่ว่ามันคือไผเลยครับ ทำให้เป็นเอกลักษณ์ของ ทีมงานตัวเองของร้านตัวเองครับ สีเขียว นะครับเกี่ยวไม่ติดคอครับพี่น้องเพราะว่า นี่เกี่ยวดันนะครับ เกี่ยวดันคอสปริงนะครับพี่น้องเกี่ยวดันไปเลยไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องย่านว่าสิติดคอครับ นะครับ เข่าโซน่า2 ไร่ เข่า33พี่น้อง หน้าถ้ำครับปลาอยู่ข้าล้อมรอบ เย็นสบายครับ คือสิบ่มีแตนแล้วนะครับมื้อนี้ คงจะไม่มีแตน นี่ครับพี่น้อง เขาก็งามอยู่ครับปีนี้ข้าวนาท่ามีแต่คนงามๆ ปีกายเพิ่นว่าบ่ได้เกี่ยวครับเจ้าของนาบอก ปีนี้ได้มาเกี่ยวนะครับ ไล่หนูพี่น้อง หนูน้อยหนูน้อย หนูน้อย น้อยแห้ง นะครับเปลี่ยนคนขับครับ เป็น ลูกชาย หมูอ้วนครับ ช่างปั้น ช่างปั้นก็อยากเป็นสายดันครับ นี่ครับขับง่าย มือใหม่เลยครับนี่มือใหม่ครับ มือใหม่ช่างปั้นมือใหม่เพิ่งขับ ปีกายได้บ่หลายครับ มันจะมีหนูใหญ่บ่เนี่ย นี่ครับ ช่างปั้น สายดันลูกชายเสี่ยชัยครับพี่น้อง นี่ครับ ดันได้ดันดีนะครับ เดี๋ยวดันคอสปริง DC 70G พัดนะครับ คันนี้แต่งเต็มเรียบร้อยเลยครับพี่น้องวันนี้ปีนี้จะไปเกี่ยวครับ ปี64ครับ โอ้ไม่ขีดตมอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เด็กหน่อยม.3นะครับนี่ เด็กหน่อยม.3ครับ ลูกชายเสี่ยชัย นี่ครับ เพิ่งหัดขับด้วยครับเนี่ย ลมเย็นว่อยๆครับ อากาศครึ้มแน่ ลมพัดในต้นยูคา นี่ครับอีกบ่กี่รอบก็แล้วแล้วครับ นี่ครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ครับเกี่ยวดันคอสปริงนะพี่น้อง โอ้หน้าลมอยู่ตลอด อีกน้อยเดียวครับ โอ้ยบ่เบิดหน้าซ้ำปั่น นี่ครับ เสร็จภารกิจครับพี่น้อง เรียบร้อย นี่ครับ อีกน้อยหนึ่ง มือใหม่หัดขับครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ จะขอเสร็จภารกิจไปมื้อนี้ครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ